โอ้ นะเรามาดู ห้องน้ำ ตึ๊บ มอง นี่ห้องน้ำก็ดูสะอาดมากนะ อ่างจุ๊บๆนี่นะครับ ก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ห้องน้ำนี่ คือสะอาดอยู่นะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมี ฝักบัวอาบน้ำ เราลองเปิดดูไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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 เฮ้ย นี่นะครับ น้ำไหลดีปกติ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำสองห้องมี โถฉี่ มี นี่ นะ มี ชักโครกนี่อย่างดี นะครับ ก็ ชักโครก น้ำเนิ้มไหลปกตินะครับ โอ้ก็ สะอาดสะอ้านสะอาดดีประมาณนี้โอเคแล้ว เยอะแล้วทีนี้ ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลานกางเต็นท์ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันกับห้องน้ำเนี่ยโอ้โหลานกางเต็นท์นี่ ชิบๆนี่เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าไปดูข้างหน้า อันนี้คือลานบริเวณลานกางเต็นท์นี่ นี่ ก็จะเป็น นี่เดินออกจากห้องน้ำ สวบ ซึบ อันนี้ เห็นไหมลานกางเต็นท์อันนี้ก็จะมีคนมากางเต็นท์ กันอยู่นี่โอ้โหลานกางเต็นท์นี่ยังดี แล้วกับห้องน้ำก็อยู่ไม่ไกล กับหาดชะอำก็อยู่ไม่ไกล นะครับเรียกว่า โอ้แล้ว มันมีลาน นี่ บริเวณที่จะให้ เราเนี่ย ทำกิจกรรมอย่างเช่นวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าอะไรเงี้ย นี่โอ้พื้นที่เขาก็กว้างขวาง อยู่ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่ามันมาอยู่ใกล้กับหาด ชะอำคือหาดชะอำน่ะมันออกไปตรงนู้นแต่นิดเดียวเอง โอ้ลานบริเวณ สวยงามกว้างฟาง นี่ ต้นไม้ร่มรื่นนิดคือยืน ที่ยืนเนี่ย มันจะมีลมพัดเอื่อยๆเบาๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีข้างเอ้ยไม่ใช่ มันมีชะนีอยู่ด้วย นี่ ชะนีอยู่บนต้นนี้แหละ ส่วนอันนั้นเนอะนางชะนี โอ้ โหเรามี แรดขาวอยู่ด้วยแรดขาว <laughs> ไปไหนแล้ว โอ้นู่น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  นู่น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  อยู่ข้างบนนู่นนะเห็นไหม นี่ นั่งไขว่ห้างอยู่ ชะนีเห็นยัง นั่นไง นั่นนะเขานั่งไขว่ห้างอยู่นั่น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  ชี้ชี้ชี้นั่นไง
อ๋อ
เห็นไหม
อุ้ยตัวใหญ่นะน่ะ
อ้าว ก็ตัวเท่าชะนีไงใช่ไหม
ตัวใหญ่
เนี่ย เมื่อเช้าเขาลงมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยลง
อ๋อไม่ได้ นึกไม่ได้อยู่เป็นฝูง
เขาอยู่ตัวเดียวนั่นน่ะนั่นน่ะ
นกก็เยอะอยู่นะ
อ๋อจริงเหรอ
ที่นี่ ใช่ตรงนี้ที่นี่เขาให้มาขี่จักรยานด้วย
โอ้ เอาเหรอให้คือให้เอาจักรยานเข้ามาขี่ได้
ใช่ ใช่เขามาขี่แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียง รถไฟแสดงว่าอยู่ไม่ไกลรางรถไฟ
เอาก็รางรถไฟอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไกลไหนสัมภาษณ์หน่อยสิสัมภาษณ์ จ้าวันนี้อยู่ที่
วนอุทยานชะอำ
จุดเด่นของเขา
ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นวนอุทยาน
ก็มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็น forest park อ่ะ
ก็คือเป็นสวนป่าแหละ
<laughs> สวนป่าป่าในเมือง
ป่าในเมืองป่าใกล้เมืองแหละมั้ง
ติดถนนใหญ่
ก็คืออันนี้ก็เป็นถนน
ติดถนนเพชรเกษมใช่ที่จะลงหาดชะอำ
เพชรเกษม ลงหาดชะอำก็คือหาดอยู่ใกล้เลย
ก็ข้ามถนนไปมันก็ จะถึงแล้วนะ
แล้วลมมันพัดดีอยู่นะเอื่อยๆเห็นไหมนี่นี่นี่
คือต้นไม้มันเยอะอะ
นี่ อะไรนะมีคนวิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอยู่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ฝรั่งเยอะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยเขามา
ฝรั่งเขาก็มา
ทำกิจกรรมวิ่งออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็จะนี่ขนาดเรามาตอนนี้วันเดือนอะไรนะ
ออกกำลังกาย นี่เดือนกุมภาแต่ช่วงนี้อากาศมันร้อน
แต่ว่าอากาศ เดือนกุมภา ถ้าไปข้างนอกอ่ะอากาศร้อนแต่ว่าตรงนี้ดูอากาศมัน
ต้นไม้เขาเยอะ
เย็นดี
แต่ว่าที่นี่ไม่มีอาหารขายแต่มีร้านกาแฟเล็กๆตรงนู้น
เอาตรงไหน
นู่นน่ะเห็นไหม
ร้านตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่เป็นร้านกาแฟ
อ๋อนี่ป้ายก็คือตรงเนี้ยวนอุทยานหาดชะอำแล้วเขามีให้กางเต็นท์ด้วยถูกไหม
มุมนู้นมีไฟส่องสว่าง
อ่า อ่า
น่ามีคนกลางอ่ะ มีคนมาใหม่ด้วยเนี่ย
เขาก็ โหฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเดินทางจากกรุงเทพเรามากางเต็นท์ตรงนี้เนาะ นี่จริงๆจริงๆถ้าเป็นพวกเง้นมอไซค์เนี่ยโหสบายเลยนะถูกไหม คือ
เนี่ยเสียงนกได้ไหมได้ยินไหม
ได้ยิน คือโหนู่นกระรอกกระรอกกระรอก
กำลังมองชะนีตัวใหญ่ไง
กระรอกก็มี ชะนีเมื่อเช้าเขาลงมา เห็นฝรั่งเอาไอ้
อาหารเอากล้วยให้เหรอ
ใช่ ฝรั่งเอากล้วยให้พี่ถึงเห็นนะนี่ก็นั่งอยู่ซูมให้ดูซูมให้ดู น้อย นั่งไขว่ห้างอยู่เนี่ยชะนี
นั่นน่ะพี่เห็นไหมมันเหมือนนกเอี้ยงนั่นนกกระยางนกกระยาง
ไหนไหนไหน
นั่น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 เดินดุ๊ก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 
ไหนโอ้คุณกระยังคุณกระยัง อุ้ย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  เดี๋ยว ไหนไม่รู้แต่ จะว่าไปเนี่ย จะว่าไปเนี่ยคือ ค่อนข้างประทับใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า โอ้ที่มันก็ หน้ากางเต็นท์น่ะคือเขามีลานกางเต็นท์ไอ้นี่ถ้าเกิดว่าเราขับมอไซค์มา แล้วก็มาแบบมากางเต็นท์เสร็จแล้วก็ไป อะไรอ่ะ ไปเที่ยวทะเลไปนั่งโฮ่โฮ่ ริมทะเล สบายเลยเสร็จแล้วหัวค่ำก็มานอนนี่เขาลานกางเต็นท์เขาให้กางฟรีด้วย แล้วก็การดูแลความปลอดภัยอะไรเงี้ยโหมันปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าปลอดภัยเพราะว่ามัน มีเจ้าหน้าที่นู่นปากทางเนี่ย เขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งคืนน่ะทั้งวันทั้งคืน ครับเพราะนั้น ไม่ ปลอดภัยอ่ะ ผมว่านะเมืองไทยตอนเนี้ยปลอดภัยจะตาย ในความรู้สึกนะ นะครับแล้วก็จะมีนี่ดูป้ายดูป้าย ดูป้ายดูป้าย ปึ๊บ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  นี่นะครับ ก็จะมี นั่นแหละ ก็จะมีเห็นไหมมีห้องน้ำมีลานกลางเต็นท์ห้องน้ำเขาก็สะอาดสะอ้านนะอย่างที่ ได้พาไปดู เดินไปอีกนี่มีเส้นทางโอ้กว้างขวางฮะ
นกมันอยู่เต็มเลย
ไหนอ่ะจริงเหรอ
เนี่ย
นกอะไรนกเอี้ยง
นกเอี้ยง นั่นมันเต็มเลยนั่นน่ะ
โอ้นุ่นกระรอกกระรอกนั่น เห็นไหม
เออ
นั่นกระดิ่งหางอยู่ อ๋อคือคุณท่านเอี้ยงเขาอยู่กัน
เยอะ ฝูงใหญ่
นั่นน่ะมีนก อะไรนก
กระยาง
ไม่นี
อ๋อหนู่เห็นแล้วนกอะไรไม่รู้ตัวน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ โหคือมีนกมีอะไร เยอะเลยอ่ะ เนาะ แล้วก็ดู
ชาวต่างชาติเขาก็มาเดินเล่นเนาะ
ร่มรื่นแล้วก็มีพวก
ต่างชาติก็มาเดินเล่นก็มาออกกำลังกาย
ชาวต่าง ชาติชาวต่างดาว ชาวต่างดาวมา นี่ โอ้ ลานจอดรถก็ดี นี่ นี่คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นหาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ สามารถที่จะไปได้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นหาดอะไรนะ
ไม่เข้ามาหา ชะอำนั่นแหละพี่มันเข้าโซนไหน
อ๋อคือ อ๋อมันก็คือหาดชะอำแต่ว่ามัน
ใช่แต่ว่าหาดยาวใช่ใช่
บีดตรงไหนก็ว่าไปถูกไหม นะไอ้ ลานจอดรถเขาก็โอ้โห กว้างขวางนี่ รังเริงก็มาออกกำลังกายกันโห ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ย มี เหมือนรถร้านกาแฟอ่ะน้องมันเข้าใจคิดนะคือแบบ เป็น
รถตู้เล็กๆกัน
เป็นรถตู้เล็กๆแล้วก็แบบขายกาแฟอ่ะ เหมือนออกแนว
มาแคมป์
วินเทจวินเทจคือเหมือนมาแคมป์ด้วยแล้วก็มาแบบ ขายกาแฟด้วยอะไรเงี้ยท่องเที่ยวไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเปื่อยเฮ้ยดีจัง
อ่ะไปเราไปต่อ หิว
ไป
หิวแล้ว
เอาอยู่แล้ว เอาโอเคเดี๋ยวว้าว ดูรอบบริเวณมันอีกทีนึงโอ้โห วิวดีแท้ ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้